ร้าน FDz Shop ร้านบริการรับเติม Robux rate ดีสะดวกซื้อง่าย นอกจากนั้นนี่ยังรับกด game pass map ต่างๆ อีกมากมาย ลองเข้าไปเช็คดูสิครับ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเลย เอาละครับก็ต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในหน้า Twitter ของ Leo d i l e p นะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นการพามาบอกกันนะคุณผู้ชมว่า Anime Fighter อัปเดต 18 เนี่ยจะมาวันไหนนะครับผมแล้วก็ข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับตัวเกมเนาะโอเค อันดับแรกเลยนะครับผมเรามาดูหน้า Twitter ของ d i l e p กันก่อนนะครับคือ d i l e p เนี่ยมีการโพสต์มาในวันที่ 27 นะครับผมธันวาเนาะว่า คิดยังไงเนี่ยกับAnime Fighter Mini Update นะครับก็จะเป็นทางด้านของอีเวนท์ที่เพิ่มเข้ามานะคุณผู้ชมณปัจจุบันเนี่ยก็หมดไปแล้วนะครับผมจะเป็นคูณ 3 XP นะครับ Luck แล้วก็เยนเนาะจะเป็น mini update ทางด้านของ buff อันนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าพวกคุณเนี่ยจะสนใจไหมนะครับผมเกี่ยวกับอัปเดตที่อาจจะปล่อยนะครับผมในสัปดาห์นี้ไม่ใช่ในสัปดาห์นี้สิเป็นระหว่างนะครับผมระหว่างสัปดาห์ในการที่จะปล่อยอัปเดตหลักนะครับผมก็คือก่อนอัปเดตหลักมาเนี่ยเราสนใจไหมเกี่ยวกับเรื่องของ mini update ที่อาจจะเพิ่มเข้ามาอีกนะครับผมหลังจากที่อีเวนต์ล่าสุดเนี่ยจบไปแล้วนะคุณผู้ชมอาจจะมีอีเวนต์อีกอันนึงเนี่ยเข้ามาแทรกนะครับก่อนที่จะเป็นอัปเดต 18 เนาะหรือว่าอัปเดตใหญ่นั่นเองนะครับอันนี้ก็สามารถเข้าไปอ่านลองเข้าไปดูได้นะครับผมใน Twitter เลยเนาะเข้าไปดูได้นะครับโอเคทีนี้เรามาดูอีก Twitter หนึ่งนะครับผม อันนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านทวีตของ Bon Please นะครับก็ทวีตอันนี้เนี่ยจะเป็นการถามนะครับผมเกี่ยวกับพวก suggestion เกี่ยวกับตัวเกมนะว่ามีความคิดเห็นยังไงมั่งนะครับผมเกี่ยวกับอัปเดตที่กำลังจะมานะครับผมแล้วก็คิดยังไงเกี่ยวกับพวกเรื่องของ Passive Machine นะครับผมเครื่องทำ Passive นะสุ่ม Passive แล้วก็เครื่อง Craft Shiny นะครับผมก็สามารถ เขาเรียกอะไรให้ไอเดียได้นะครับผมเกี่ยวกับอัปเดตที่กำลังจะเข้ามานะครับผมสามารถกดเข้ามาดูใน Twitter ของ Bon Peace แล้วก็มาดูทางด้านของตัวคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนี่ยจะเห็นหลายคนที่มานั่งโพสต์นั่งคอมเมนต์นะสามารถมาพูดคุยได้เนาะก็ถือว่าเป็นไอเดียให้เขาเนี่ยในการนำไปพัฒนาในอนาคตนะครับโอเคทีนี้เรามาดูถึงหัวข้อหลักกันคุณผู้ชมหัวข้อหลักของคลิปนี้เลยก็คือ Anime Fighter อัปเดต 18 เนี่ยจะอัปเดตวันไหนนะครับไปครับตัดไปที่ Discord ครับผมตอนนี้เรามาอยู่ในหน้า Discord แล้วคุณผู้ชมเราจะสังเกตเห็นได้ว่าช่อง Announcements เนี่ยนะครับผมเมื่อวันที่ 30 เลยนะคุณผู้ชม 30 ธันวานะครับผมได้เล็บมีการโพสต์ตอน บ่าย 2นะคุณผู้ชมว่าทางด้านของ Anime Fighter อัปเดต 18 เนี่ยจะถูกปล่อยในวันที่ 8 เดือนมกราคมนะครับผมก็คือปีหน้าต้นเดือนเลยนะครับต้นเดือนปุ๊บก็รอวันที่ 8 นะจะเป็นการอัปเดต 18 นะครับผมก็คือ main update หรืออัปเดตหลักนั่นเองนะ ก็รอคอยไปอีกไม่นานนะคุณผู้ชมใกล้จะสิ้นปีแล้วนะฮะแล้วก็ เตรียมรอเล่นได้เลยสำหรับตัว map Anime Fighter เนี่ยก็เรียกได้ว่าอยู่มานานมากๆนะครับผมถึงอัปเดต 18 เลยเนาะก็ถ้ายังมีคนดูอยู่ผมก็ทำคลิปเรื่อยๆนะสำหรับตัวอัปเดตนะคอยอัปเดตข่าวสารให้คุณผู้ชมนะครับก็อย่าลืมแชร์บอกเพื่อนด้วยนะคุณผู้ชมสำหรับตัวคลิปนี้เนาะถ้าตัวเกมเนี่ยมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมทางด้านของผู้พัฒนามีอะไรมาเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปละกันนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยใกล้จะปีใหม่แล้วนะคุณผู้ชมใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์ map อะไร หรือคลิปแนวไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยเนาะก็เดี๋ยวผมจะนำไปทบทวนดูนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้คุณผู้ชมดูนะฮะโอเคครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมมีอะไรสามารถคุยคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม